อ้าวตองหยุดทำไมอ่ะ
พี่น็อตกับแม่มาอีกแล้วอ่ะเขาสองคนมากันอีกแล้วอ่ะ
คราวนี้เรื่องอะไรกะ
ตองก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีเรื่องอะไรอ่ะเขาคงไม่มากันหรอก
พี่ว่าตองไม่ต้องไปสนใจหรอก ยังไงพี่ก็จะอยู่ข้างๆตองเอง ไป เราเข้าบ้านกันดีกว่า ไป
นี่ยายตองกว่าจะมาได้นะแกรู้ไหมว่าฉันกับน็อตมายืนรอหน้าประตูเนี่ยเกือบครึ่งชั่วโมงแกหัดมีมารยาทบ้างสิรู้ไหมว่าคนก็ยืนรอต้องนานแล้ว
ใช่ พวกแกสองคนนะหัดมีมารยาทซะบ้าง
นี่แม่กับพี่น็อตจะมาทำไมไม่บอกผมก่อนล่ะครับ ผมจะได้เตรียมอาหารไว้รอ ขอโทษที่ให้รอนานนะครับยังไงเดี๋ยวเชิญเข้าบ้านก่อนดีกว่าครับ ไป เดี๋ยวยังไง พี่น็อตแม่แล้วก็ตองเนี่ยเชิญคุยกันตามสบายเลยนะครับเดี๋ยวผมไปทำอาหารรอ มาตองเดี๋ยวพี่เก็บกระเป๋าให้
มาที่นี่กันมีอะไรหรือเปล่าคะ
นี่แกพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงฉันเป็นแม่แกฉันมาหาแกบ้างไม่ได้เลยเหรอ
ตอง แม่คิดถึงแกนะ แกเลิกคิดมากได้แล้ว
ถ้าไม่ได้มีธุระด่วนอะไรเนี่ยไม่ต้องมาถี่ๆขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แม่มีอะไรคะแม่พูดกับตองมาตรงๆเลยดีกว่า
นี่แกเพิ่งได้เลื่อนตำแหน่งไม่ใช่เหรอเห็นได้ข่าวว่าเป็นหัวหน้าแผนกเลย ตอนเนี้ยน็อตมันว่างงานน็อตมันยังไม่มีอะไรทำแกช่วยจัดหางานให้น็อตหน่อยได้ไหม
แม่คะ ต้องบอกแม่ไปแล้วนี่คะว่าพี่น็อตไม่ได้ตรงกับสายงานที่บริษัทตองต้องการน่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะตองช่วยพี่น็อตเขาส่งสมัครงานไปหลายที่แล้วค่ะแม่
นี่ตอง งานที่แกสมัครให้ฉันน่ะ มันก็แค่งานขายของ งานเซลล์ เงินเดือนมันแค่8-9 พันเอง ฉันจบมหาลัยมาตั้งสูงนะ แกจะให้ฉันไปทำงานแบบนั้นเหรอ ฉันทำไม่ไหวหรอกใครอยากไปทำก็ไปทำเถอะ
แต่ว่างานที่ตองส่งไปให้พี่อ่ะมันมีแต่ที่ที่เขามีที่พักให้ฟรีทั้งนั้นเลยนะพี่ยังไม่ได้เปิดดูเหรอ
ตอง แกรู้ไหม ที่พักที่แกบอกอ่ะ มันไม่มีแม้กระทั่ง Wi-Fi ฉันจะไปเล่นเกมดูซีรีส์ดูหนังได้ยังไง
นี่พี่คิดว่างานมันหาสมัครง่ายนักหรือไงคะทุกวันนี้พี่รู้ไหมว่าคนเขาหาสมัครงานกันเยอะขนาดไหนอะ แล้วพี่เนี่ยก็ไม่ได้จบมาจากมหาวิทยาลัยชั้นนำนะ ตัวพี่เองประสบการณ์การทำงานยังไม่มีเลยแล้วพี่คิดว่าบริษัทใหญ่ๆที่ไหนอะเขาจะมาให้เงินเดือนพี่เยอะขนาดนั้นนะคะ
แกเป็นถึงหัวหน้าแผนก แกก็แค่หางานในออฟฟิศให้ฉันทำ แล้วก็ให้เงินเดือนฉันสัก30,000ง่ายๆแค่นี้เอง
แต่ตองไม่ได้เป็นเจ้าของบริษัทนะ ตองไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นหรอก แล้วตองเองเนี่ยทำงานที่นี่มา8 ปีแล้วอะเงินเดือนตองยังไม่ได้ถึง30,000เหมือนที่พี่อยากได้เลย
ฉันไม่สนหรอก ถ้าตาน็อตเงินเดือนไม่พอใช้ แกก็ต้องเอาเงินของตัวเองให้ตาน็อตใช้ซะสิ
ใช่ ตอง อย่างน้อยตองก็เอาเงินให้พี่สัก5,000สิ พี่ถึงจะยอมไปทำงานที่บริษัทเพื่อนตองอะ
ทำไมตองต้องให้ด้วยอะคะ ตอนที่พี่เรียนมหาลัยเนี่ย ตองเป็นคนจ่ายค่าเทอม ค่ากินค่าอยู่ให้พี่ ตองจ่ายให้พี่ทุกอย่างเลยอะ แล้วตอนนี้พี่ยังจะมาเอาอะไรจากตองอีก
ตอง แกเป็นลูกสาวฉัน แกก็เป็นน้องสาวตาน็อต แกก็เลี้ยงตาน็อตด้วยสิ
ทำไมแม่คิดแบบนั้นนะคะ ตอนตองอายุ18เนี่ย แม่ให้ตองออกจากโรงเรียน แล้วก็ออกไปหางานทำเพื่อที่ให้ตองไปส่งพี่น็อตเรียนมหาลัยอะ แล้วแถมทุกเดือนเนี่ย ตองยังต้องส่งเงินให้แม่ใช้อีก แม่เองอะไม่เคยสนใจเลยว่าตองจะรู้สึกยังไง แม่สนใจแค่เงินที่แม่จะได้จากตองอะตองก็เป็นลูกสาวแม่เหมือนกันนะคะ แม่เคยคิดบ้างไหมว่าตองเหนื่อยขนาดไหนอะ
แม่ ดูตองมันพูดสิ
ตอง แกก็เป็นลูกผู้หญิง มันก็หน้าที่แกมันก็ถูกแล้วนี่
แม่คะ ตองยังเป็นลูกสาวแม่อยู่หรือเปล่าคะ ทุกครั้งที่แม่มาหาตองอะก็มีแต่เรื่องเงิน ที่ผ่านมาตองทำทุกอย่างให้แม่พอใจ ให้แม่มีความสุข แม่ยังไม่พอใจอีกเหรอคะ นี่ถ้าตองไม่มีพี่บิ๊กเนี่ยตองยังไม่รู้เลยค่ะว่าตองจะเป็นยังไงอะ กว่าตองจะส่งให้พี่น็อตเรียนจบแบบทุกวันเนี้ย แม่รู้ไหมคะ ว่าตองลำบากขนาดไหน แม่ช่วยนึกถึงความรู้สึกของตองหน่อยได้ไหมคะ ตองก็อยากให้แม่รักตอง เหมือนที่แม่รักพี่น็อตบ้างอะ
ตอง ฉันไม่คิดเลยนะ ว่าแกจะคิดเล็กคิดน้อยขนาดนี้ ไม่รู้แหละ ยังไงแกต้องเอาเงินมาให้ฉัน ถ้าแกไม่เอาเงินให้ฉัน ฉันจะคิดค่าเลี้ยงดูแกตั้งแต่เด็กจนโต แกต้องหามาให้ฉัน
ได้ครับแม่ ค่าเลี้ยงดูของตองทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยแม่บอกมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมคนนี้จะเป็นคนจ่ายให้เองและส่วนที่ตองให้แม่ทุกเดือนรวมถึงค่าเทอมที่ตองช่วยส่งพี่น็อตเรียนจนจบเนี่ย ก็เอาคืนมาให้ครบด้วยนะครับ
แกจะไหวเหรอไอ้บิ๊ก ทำเป็นปากดี
แม่ครับ ปีก่อนเนี่ยแม่ยังมาขอยืมเงินไปเป็นค่าสินสอดของพี่น็อตกับแฟนเขาอยู่เลย งั้นช่วยคืนทั้งหมดมาด้วยนะครับหรือต้องให้ผมนับอีกไหมครับว่ามีค่าอะไรบ้าง แม่ครับ ผมรู้นะครับว่าการเป็นลูกเนี่ยก็ต้องกตัญญูต่อพ่อแม่ต่อครอบครัวต่อพี่ชายและตองก็ทำแบบนั้นมาตลอดตองก็ทำดีมาตลอดไม่เคยขาดตกบกพร่องอะไรเลยอะแต่กลับเป็นแม่กับพี่น็อตต่างหากที่ไม่เคยเห็นค่าอะไรในตัวของตองเลยสักนิดเดียวอะ แม่เป็นแม่แท้ๆของตองและผมก็เป็นสามีของตองนะครับ ผมเห็นตองเสียใจผมก็เป็นทุกข์ไปกับเขานะแม่ ตองเขาต้องทนแบบนี้มากี่ปีแล้วแม่รู้บ้างไหมเขาต้องเหนื่อยมากขนาดไหน ผมขอร้องเลยครับผมขอจริงๆเลิกทำให้ตองเจ็บปวดสักที
แม่คะ ตองทำเต็มที่แล้วค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ย ตองพยายามเพื่อแม่กับพี่น็อตมา ให้แม่กับพี่น็อตสบาย แต่ว่าสิ่งที่ตองทำไปเนี่ย ตองเหนื่อยอยู่คนเดียวเลยค่ะ มันเหมือนเป็นการที่ตองทำแล้วมันไร้ค่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเลยค่ะแม่
แกพูดอย่างนี้หมายความว่ายังไง
ก็หมายความว่าต่อไปเนี่ย ตองจะไม่ส่งเงินให้แม่กับพี่น็อตแล้วไงคะ ที่ผ่านมาเนี่ยตองลำบากแล้วตองก็ทำให้พี่บิ๊กลำบากกับตองมามาก แม่กับพี่น็อตเนี่ยกลับไปนะคะ
ตองฉันเป็นพี่ชายแกนะแกจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้
พอได้แล้วครับ ทั้งพี่น็อตและแม่เลยเลิกพูดได้แล้ว ผมว่าเชิญออกไปจากบ้านของผมกับตองดีกว่าครับ อย่าให้ผมต้องเอาคนมาลากออกไปเลย เชิญครับ
ไปเถอะแม่
ไม่เป็นไรนะตอง เรื่องราวร้ายๆเนี่ยก็ให้มันผ่านไป ยังไงตองก็มีพี่อยู่ข้างๆนะ
ขอบคุณนะคะ
การที่เรารักครอบครัวมันเป็นเรื่องที่ดี แต่ก็ควรรักและดูแลในแบบที่เราไหว